สวัสดีวันที่ 7 สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันที่ 7แล้วมื้อนี้เป็นอาหารแลงจ้ะ อาหารแลงเป็น ปลาชุบแป้งทอดแล้วก็เป็นผัดเปรี้ยวหวานจ้ะ ผัดเปรี้ยวหวาน2กล่องของน้องจูน1กล่องของแม่1กล่อง ของหวานก็คือ บักหุ่งสุกมะละกอสุกนะคะแล้วก็น้ำซุปพี่น้องจ๋าน้ำซุป พี่น้องเอ้ย บ่อยากกินจ้ะรู้สึกว่าเบื่ออาหารไทยมากช่วงนี้ขออนุญาตกินต้มมาม่าเนาะจ้ะเนาะ ต้มมาม่าไว้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อันนี้แหละเนาะคนเฮาเนาะมีแนวกินดีๆกับบ่มักเนาะจ้ะเนาะ เปิดให้เบิ่งว่าอาหารแลงคือหยังอาหารเช้าข้าวผัดพี่น้องเอ้ยข่อยบ่กินข้าวเบิดมื้อจ้ะข่อยบ่มัก ข่อยก็เลย มีมาม่า มาแต่เมืองนอก4ห่อก็เลยต้มกินซะ2จ้ะ แก้ขัดไปก่อนเนาะจ้ะเนาะมากินกันเลยจ้า สวัสดีวันที่7จ้ะพี่น้องจ้ะมาเด้อมากินข้าวนำกันพูดแล้วมากินข้าวมากินต้มมาม่าเลยจ้ะเด้อ มากินต้มมาม่านำกันจ้ะ เบื่ออาหาร <laughs> เบื่ออาหารไทยพี่น้องเอ้ย กินอาหารไทยบ่มักจ้า กินต้มมาม่าละดีที่สุด มาเด้อผู้ใดสิกินต้มมาม่านำอดเอาเด้อจ้า กับข้าวเยอะแยะเลย กับข้าวเยอะแยะแล้วก็อร่อยมาก บ่มัก ขึ้นฮอดตำบักหุ่งพี่น้องจ้ะ เป็นเหลือมๆนะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ ไอจุนก็อยู่ข้างหลังไอจุนยังไม่หิวจ้ะ เฮามันลูกอีสานเนาะจ้ะ สิไปกินผัดๆทอดๆมื้อนี้เหลือใจหลาย <laughs> เห็นกับข้าวตื่นเช้ามา ข้าวต้ม ตอนเที่ยงเป็นบ่ทายซื่อๆนี่จ้ะเพราะว่าบ่กิน เพราะว่าเห็นมันเลี่ยนมันรู้สึกเลี่ยนแล้วมันบ่อยากเลยก็เลยส่งคืนเพิ่นจ้ะ แต่อาหารเย็นต้องกิน ต้องรับไว้เพราะว่าของไอจุน ผัดเปรี้ยวหวานเพิ่นกินอยู่จ้ะ <laughs> ตลกเจ้าของเนาะพี่น้องจ้ะ มาเด้อมากินต้มมาม่านำกันเด้อ <laughs> มื้อที่7แล้วพี่น้องโอ๊ตเอามื้อที่7แล้ว ขอแก้เลี่ยนจักมื้อก่อนจ้ะ ไม่ได้ว่ากับข้าวไม่อร่อยนะคะ กับข้าวอร่อย กับข้าวแซ่บอีหลี แต่เฮาบ่มัก บ่มักกิน ชื่นใจ ต้มมาม่า หน้าบ่มักดี ข้าวสองสามกล่องก็บ่กินแล้วจ้ะ มื้อนี้กินมาม่าก็เลยบ่เรื่องมากจ้ะ ส่งกับข้าวคืนเพิ่นเลย ไม่กิน เพราะว่ามันเลี่ยน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกิน เพราะว่ามาม่าเหลือห่อเดียว เพิ่นก็ถามอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่สั่งตำบักหุ่งขึ้นมากิน เขาไม่ให้กินของเหม็นของดองจ้ะ โรงแรมผู้ดีพี่น้องเอ้ย เขาบ่ให้กินจ้ะ ขนาดคนที่สิเอาอันของมาฝากอะ ให้เอาแต่ของแห้งมาจ้ะ มันอยู่หลายคนมันก็ต้องมีกฎระเบียบนะจ๊ะเนาะ ไคแหน่จักหน่อยจ้ะ กินเพื่ออยู่เนาะ ออกไป 14 มื้อนี่ก็ค่อยอยู่เพื่อกินแล้วกัน อดเอาเด้อ อดเบิ่งเอาก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวออกไปสิเฮ็ดคลิปดีๆ สู่เบิ่ง คันบ่ให้เล่นแท็บเล็ตก็จักสิเล่นอิหยังเนาะจ้ะเนาะ กระดาษก็เบิดปึกหนึ่งละ แต่อีตน ซดน้ำก่อนจ้ะ มีแฮง นอนก็นอนเดิกๆ ตี 1 ตี 2 ตื่นก็ตื่นสวยๆ จ้ะ จักสิเฮ็ดหยังเนาะ เข้าใจโลดจ้ะ <laughs> จักหน่อยก็ได้ออกแล้ว อดเบิ่งเอาจ้ะ มื้อนี้ก็สิคลิปสั้นๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้า คลิปมื้อนี้ก็คลิปสั้นจักหน่อยนะจ้าเพราะว่า อาหารมันสุดยอดแล้วมันเต็มที่แล้วเพราะว่า เป็นคนบ่มักข้าวผัดอยู่แล้วจ้าก็เลย มันกินได้วันหนึ่งสองวันมื้อสองมื้อได้อยู่จ้ะแต่ว่าหลายๆมื้อมันกินบ่ได้ มื้ออื่นมีข้าวผัดก็อาจสิกินได้เพราะว่ามีตัวนี้กั้นไว้แล้ว หมดแล้วจ้ะ คลิปสั้นๆส่ำนี้ก่อนแล้วเนาะจ้ะมื้ออื่นจั่งสิเต็มที่ก็แล้วกัน <laughs> เต็มที่ในการกิน <laughs> อาหารไทยๆอร่อยนะคะ แต่เราน่ะหน้าไม่รักดี <coughs> บ่มักอาหารไทย เนาะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์